สรุปประเด็นสำคัญประจำเช้าวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคมนะครับคุณผู้ชมครับเรายังคงเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นเหมือนเดิมนะฮะดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไป ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดตัวเข้าสู่แดนลบครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์แต่ว่าบรรยากาศการซื้อขายนั้นก็เป็นไปอย่างผันผวนเลยโดยดัชนี NASDAQ นั้นปิดตลาดในแดนลบขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดขยับขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่ร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สอง เดือนระหว่างวันนะครับโดยตลาดนั้นถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรวมทั้งความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ข้อมูลนะครับที่มีการเปิดเผยในช่วงที่ผ่านมาซึ่งรวมไปถึงตัวเลขการจ้างงานนั้นสะท้อนให้เห็นเลยว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีความแข็งแกร่งและก็จะยังคงเผชิญกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าเฟดนั้นจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นอกจากนี้การแสดงความเห็นของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดยังส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นและมาตรการภาษีศุลกากรของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐยังอาจจะทำให้เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับทุกท่าน ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะครับนักทุนที่สามารถปิดได้เยอะสุดกว่าชาวบ้านเขาเลยเนี่ยก็ได้รับแรงหนุนจากหุ้น United Health Group นะฮะซึ่งเป็นบริษัทประกันสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐพุ่งขึ้น สามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนได้นำเสนออัตราการเบิกจ่ายในโครงการประกันสุขภาพหรือที่เรียกกันว่า Medicare Advantage สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ดำเนินการโดยบริษัทประกันเอกชนโดยเสนอให้มีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่านนี่ก็เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามาครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันนะครับคุณผู้ชมครับยังสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันได้สดใสเลยทางด้านของ InfoQuest รายงานมาว่าราคาน้ำมันดิบนะครับปิดพุ่ง สองจุดสองห้า เหรียญ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดพุ่งขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าการที่รัฐบาลสหรัฐประกาศคว่ำบาตรต่ออุตสาหกรรมน้ำมันของรัสเซียนั้นจะส่งผลให้กลุ่มผู้ซื้อน้ำมันในอินเดียและจีนต้องหันไปพึ่งพาซัพพลายเออร์รายอื่นๆครับ กระทรวงการคลังสหรัฐนะครับผมประกาศคว่ำบาตรอุตสาหน้ำมันขออภัยครับอุตสาหกรรมน้ำมันของรัสเซียเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาเพื่อลงโทษรัสเซียที่ใช้ปฏิบัติการทางการทหารโจมตียูเครนโดยมาตรการคว่ำบาตรนั้นพุ่งไปยังนะครับบริษัทน้ำมันของรัสเซียได้แก่ Gazprom Neft และก็ Surgutneftegas รวมไปถึงเรือบรรทุกน้ำมัน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลำที่เคยขนส่งน้ำมันของรัสเซียเพื่อสกัดกั้นรายได้ที่รัสเซียนั้นนำไปใช้ทำสงครามกับยูเครนครับ นักวิเคราะห์นะครับระบุว่ามาตรการดังกล่าวนั้นจะทำให้จีนและอินเดียต้องหาแหล่งซื้อน้ำมันจากที่อื่นได้แก่ตะวันออกกลางแอฟริกาและอเมริกาซึ่งก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายในการขนส่งและก็จะทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นดีดตัวขึ้นนอกจากนี้นะครับสถานการณ์ดังกล่าวยังทำให้ตลาดกังวลว่าอุปทานน้ำมันนั้นอาจจะเผชิญกับภาวะชะงักงัน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวในแวดวงการค้าน้ำมันของจีนสองรายว่ามาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่นี้จะกระทบกับการส่งออกน้ำมันของรัสเซียอย่างรุนแรงและก็จะบีบให้โรงกลั่นอิสระของจีนต้องลดกำลังการผลิตลงในอนาคต ส่วนนักทุนนะครับก็ยังคงจับตาการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสถาบันปิโตรเลียมอเมริกาหรือว่า เอ พี ไอ ในวันนี้ก่อนที่สำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐนั้นจะมีการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบอย่างเป็นทางการในวันพุธครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันที่ราคาทองคำนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาปิดตัวร่วงไปประมาณ สามสิบหกจุดสี่ เหรียญกันเลยทีเดียวครับเหตุดอลลาร์แข็ง bond yield พุ่งทุบตลาดครับ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงในวันจันทร์โดยตลาดได้ถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และก็การพุ่งขึ้นของยิวพันธบัตรอายุ สิบ ปี ตัวนี้เลยครับนั่นถึงเมื่อวานนี้ขึ้นไปทำ high ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทีนี้เรามาดูการคอมเมนต์ของนักวิเคราะห์กันบ้างครับคุณผู้ชมครับคุณบ๊อบฮาร์เบอร์คอนนักกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัท อาร์ เจ โอ Futures เขาได้กล่าวว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่แข็งแกร่งเกินคาดของสหรัฐส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนั้นปรับตัวสูงขึ้นซึ่งปัจจัยเหล่านี้นั้นก็ได้สร้างแรงกดดันต่อตลาดทองคำนอกจากนี้ตลาดยังได้รับผลกระทบจากการที่นักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากราคาทองคำพุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งในสัปดาห์ที่แล้วครับ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ทองลงก็หลักๆแล้วก็เป็นการเทตามเทคนิคครับไม่ได้มีอะไรมากมายบางคนบอกว่าไม่ได้มากมายแต่พอร์ตผมแตกเลยนะคุณนะลงมาเมื่อวานนี้เยอะพอสมควรเลยครับระยะทางในการลงของทองคำนะฮะเมื่อวานนี้ผมรู้สึกว่าจะเริ่มต้นแถวๆนี้ครับนี่ ร่วงลงมานะครับประมาณ สามพันห้าร้อย จุดถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆครับในช่วงเช้าวันนี้เราต้องมาวัดกันต่อ ทีนี้เดี๋ยวเก็บตกข่าวนอกตารางกันสักนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนครับฮ่องกงตั้งเป้าตัวเองเป็นศูนย์กลางการค้าทองคำโลกอ่ะข่าวตัวนี้เดี๋ยวดูรายละเอียดข่าวนิดนึงครับแต่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับราคาทองคำณปัจจุบันของเรานะครับคุณจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของเขตบริหารพิเศษฮ่องกงเปิดเผยว่าฮ่องกงนั้นจะเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันและก็แสวงหาโอกาสการเติบโตใหม่ๆด้วยการพัฒนาฮ่องกงให้กลายมาเป็นศูนย์กลางการค้าทองคำระดับนานาชาติพร้อมกระชับความสัมพันธ์กับทั่วโลกเพื่อดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนครับ อ่ะตัวนี้เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับนักลงทุนครับว่าจะสามารถทำได้หรือไม่แล้วก็ย้อนกลับมานะครับข้ามมาสักนิดหนึ่งครับที่ประเทศจีนครับ ล่าสุดแล้วมีการออกมากล่าวนะครับทางการจีน ประกาศใช้นโยบายครั้งใหม่ที่มีเป้าหมายเพื่อสกัดการอ่อนค่าของเงินหยวนในวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาด้วยการผ่อนปรนกฎระเบียบการกู้ยืมจากต่างประเทศหลังจากเงินหยวนอ่อนค่าแตะระดับต่ำสุดในรอบ สิบหก เดือนเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับนักลงทุนครับวิธีการที่ทำให้เงินหยวนกลับมาแข็งค่าได้ก็มี สอง อย่างถ้าไม่ซื้อหยวนเพิ่มก็ทำการเทขายดอลลาร์อันนี้คือวิธีพื้นฐานก่อนนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ตามที่สำนักข่าวเขารายงานเลยก็คืออาจจะมีในเรื่องของการกู้ยืมสกุลเงินตราต่างประเทศเข้ามานะครับก็จะช่วยได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือจีนมีรายงานนะครับจากสำนักงานศุลกากรจีนเปิดเผยว่ายอดนำเข้าน้ำมันดิบของจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นหดตัวลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นับเป็นครั้งแรกในรอบ สอง ทศวรรษเลยนอกเหนือจากช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปกติแล้วเวลามีการรายงานจากศุลกากรจีนว่าจีนนำเข้าน้ำมันดิบลดลงนะครับนักลงทุนตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าปัจจัยลบกับราคาน้ำมันนะน้ำมันมันจะโดนเทขายในวันต่อมาหลังจากที่ข่าวตัวนี้ออกคนส่วนใหญ่มักจะเทรดเป็นหน้า sell กันแต่ว่าช่วงนี้ต้องแจ้งกับนักลงทุนนิดนึงนะครับว่าน้ำมันดิบ คือพอมันมีประเด็นเรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาจะทำการแบน เราก็อาจจะเน้นไปยังการรอย่อแล้วก็เทรดหน้า buy แทนจะดีกว่าสำหรับการเทรดน้ำมันดิบครับเพราะปัจจัยระหว่างการที่อเมริกาทำการแบนน้ำมันของรัสเซียกับปัจจัยที่ว่าจีนนำเข้าน้ำมันดิบลดลงเนี่ยตัวไหนมันใหญ่กว่าก็ต้องตอบได้เลยว่าเป็นปัจจัยของอเมริกาที่แบนการนำเข้าน้ำมันดิบนะครับของรัสเซียอันนี้จะมีความใหญ่โตมากกว่าตัวของราคาน้ำมันดิบเขาก็เลยยังอยู่ในเทรนด์หน้า buy แบบนี้เพราะฉะนั้น ก็ยังคงสนับสนุนการรอย่อ buy เหมือนเดิมในทุกๆวันนะครับแล้วก็นี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ